สวัสดีครับนักเรียนตอนนี้เราจะมาเรียนเรื่องจำนวนเชิงซ้อนในรูปเชิงขั้วนะ อันนี้เป็นรูปแบบที่ 3 นะครับ เราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า polar form นะ จาก z เท่ากับ a บวก bi อันนี้ก็คือการเขียน z แบบแรกก็คือแบบคู่อันดับแบบที่ 2 ก็คือ a บวก bi แบบที่ 3 ก็คืออยู่ในรูปเชิงขั้วนะครับ วิธีการทำก็คือเราจะต้องหา r เนี่ยมีค่าเท่ากับ absolute z ซึ่งเท่ากับ square root a กำลัง2บวก b กำลัง2เราจะได้ในรูปเชิงขั้วก็คือ z เท่ากับ r วงเล็บ cos เซตาบวก i sin เซตาทีนี้เซตามาจากไหน เอามาจาก tan นะ tan เซตาเท่ากับ b ส่วน a เราเคยเรียนในเรื่องของฟังก์ชันตรีโกณมาแล้วว่า tan เซตาเนี่ยมันก็คือ sin ส่วน cos sin เนี่ยก็หมายถึงแกน y เนาะ cos ก็คือแกน x เพราะฉะนั้นก็คือเอา y หารด้วย x ก็คือ b ส่วน a นั่นเอง พอเราได้ tan เสร็จปุ๊บเราก็จะเห็นว่าเซตาเนี่ย มันจะมีค่าประมาณเท่าไหร่นะ เดี๋ยวมาดูตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างนะ z ของเราเท่ากับ3ลบ 3i ก่อนอื่นนักเรียนต้องดูก่อนว่าเครื่องหมายบวกกับลบเนี่ยมันอยู่ใน quadrant อะไรนะ วิธีการดู สมมุติว่าครูมีจตุภาค อันนี้คือแกน x แกน y นะระนาบจำนวนนะ ถ้าบวกบวกเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้อยู่ quadrant ที่ 1 ถ้าเกิด quadrant ที่ 2 ก็จะเป็นลบกับบวกเนาะ quadrant ที่ 3 มันจะเป็นลบกับลบ quadrant ที่ 4 มันจะเป็นบวกกับลบ นะทีนี้พอ z ของเราเนี่ยคือ3ลบ 3i อันนี้คือบวกลบบวกลบก็ต้องอยู่ใน quadrant ที่ 4 นักเรียนเขียนกำกับไว้ อยู่ใน quadrant ที่ 4 นะครับ ทีนี้เราก็จะมาหา r ก่อน r มีค่าเท่ากับ square root a กำลัง2ก็คือ9บวก9เป็น18 18 เกิดจาก9คูณ2ก็ถอดออกมาเป็น3 root 2 3 3 9 9 2 18 ก็ 3 ถอดได้ ทีนี้เราก็จะมาหา tan เซตา tan เซตาเท่ากับ b ส่วน a ก็คือลบ3หารด้วย3ออกมาเป็นลบ1เราเห็นแล้วว่าเซตาเนี่ย tan เซตามันออกมาเป็นลบ1นักเรียนไม่ต้องสนใจเครื่องหมายก็คือสนใจว่า tan อะไรได้1นักเรียนคิดอย่างนี้ tan อะไรได้1 tan ได้1ก็คือมุม45ใช่ไหมแต่ว่ามุมของเรานั้นมันไม่ได้เป็น45เพราะว่ามันอยู่ใน quadrant ที่4 quadrant ที่4มันเป็นแบบนี้ มันเป็นประมาณนี้ quadrant ที่ 4 เนาะ เพราะฉะนั้นวิธีการหาเซตาก็คือถ้าเราจะตอบแบบองศา มันก็คือถ้าครบรอบมันจะเป็น 360 ใช่ไหมนักเรียนก็เอา 360 ตั้ง ลบด้วย 45 นะแต่ส่วนใหญ่เขานิยมตอบอยู่ในรูปของเรเดียนก็คืออยู่ในรูปของพาย เพราะฉะนั้นครูเอา 2 พายตั้งนะ ลบด้วย 45 ก็คือพายส่วน 4 ก็ 4 2 8 8 ลบ 1 เหลือ 7 ก็เป็น 7 พายส่วน 4 นักเรียนจะทำเป็นองศาก็ได้นะ เป็นพายก็ได้นะ ในที่นี้ครูตอบแบบพายแล้วกัน พอครูได้เซตาเสร็จปุ๊บ เราก็จะได้ z อยู่ในรูปของเชิงขั้วก็คือ r ก็คือ3 root 2วงเล็บ cos เซตาก็คือ 7 พายส่วน 4 บวก i sin 7 พายส่วน 4 นะเซตามันจะเป็นอันเดียวกันนะหน้าเป็นยังไงหลังก็เป็นอย่างนั้นนะ โอเคก็จะได้ในรูปเชิงขั้วก็คือตัวนี้ ถัดไปตัวอย่างถัดไป อันนี้บวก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 ก็ต้องอยู่quadrant ที่ 1หา r ก่อน r มีค่าเท่ากับ square root root 3กำลัง2ได้ 3 บวกด้วย 1 ก็เป็น 4 4 ถอดได้เป็น 2 นะ ต่อไป tan เซตามีค่าเท่ากับ b ส่วน a ก็คือ 1 ส่วน root 3แสดงว่า 1 ส่วน root 3ก็คือมุม 30 เนาะมุม 30 หรือพายส่วน 6 อันนี้ไม่ต้องไปบวกลบอะไรเพราะว่ามันอยู่quadrant ที่ 1 นะ เพราะฉะนั้นเขียนในรูปเชิงขั้วก็คือ z เท่ากับ r วงเล็บ cos เซตาก็คือพายส่วน 6 บวกด้วย i sin พายส่วน 6อันนี้คือข้อที่ 2 เสร็จ ถ้าข้อแรกที่ 1 ไม่มีปัญหาเลย ได้อะไรก็ตอบเลยนะ ไม่ต้องไปบวกลบ ไปดูข้อที่ 3 ข้อที่ 3 อันนี้ลบกับลบ ลบกับลบจะอยู่ใน quadrant ที่ 3เพราะฉะนั้น r มีค่าเท่ากับ root อันนี้ได้ 4 บวกด้วย 4 3 12 เป็น 16 16 ถอดออกมาได้ 4 tan เซตาเท่ากับ b ส่วน a ก็คือลบ2 root 3หารด้วยลบ2เหลือ root 3แสดงว่าเซตานักเรียนเขียนรูปประกอบ quadrant ที่ 3 มันก็เป็นลักษณะนี้นะ ตรงนี้คือพาย เพราะฉะนั้นมันเกินพายแล้ว เพราะฉะนั้นเราให้เอาพายบวกกับลงท้าย tan อะไรได้ root 3ล่ะ ก็คือ tan 60 เนาะ tan 60 ก็คือพายส่วน 3 นักเรียนก็บวกเข้าไปพายส่วน 3 ก็กลายเป็น 4 พายส่วน 3 เพราะฉะนั้น z มีค่าเท่ากับ root Z มีค่าเท่ากับ r นะ r ก็คือเลข 4 วงเล็บ cos 4 พายส่วน 3 บวก i sin 4 พายส่วน 3 นะครับ เสร็จแล้ว ข้อที่ 3 เสร็จแล้วนะ วิธีการดูอยู่ quadrant ไหน นักเรียนก็วาดรูปประกอบเอา ถ้า quadrant ที่ 3 ก็พายบวก ถ้า quadrant ที่ 2 ก็จะเป็นพายลบนะพายลบเซตาอันนี้จะเป็นพายบวกเซตา ถ้าตก quadrant ที่ 4 ก็เป็น 2 พายตั้งลบเซตานะดูง่ายๆแบบนี้ นักเรียนต้องฝึกเยอะๆในเรื่องของตรีโกณ เพราะว่ามันสำคัญมาก ไปดูข้อที่ 4 ข้อที่ 4 อันนี้ลบบวกนะลบบวก ลบบวกอยู่ quadrant ที่ 2 ประมาณนี้ quadrant ที่ 2 นะ แสดงว่าต้องเป็นพายลบเซตาทีนี้เราจะได้ r มีค่าเท่ากับ root 1บวก3เป็น 4 4 ถอดได้ 2 แทนเซตามีค่าเท่ากับ root 3ส่วนลบ1ก็คือลบ root 3เซตาเท่ากับพายตั้ง ลบด้วยเซตาแทนอะไรได้ root 3ล่ะก็แทน 60 ก็คือพายส่วน 3 3 1 3 3ลบ1เหลือ2 2พายส่วน 3 นะ มันได้ z เท่ากับ 2 วงเล็บคอส เสร็จแล้ว quadrant ที่ 2 ต่อไปข้อที่ 5 ข้อที่ 5 อันนี้มันมี ส่วนจินตภาพอย่างเดียว ส่วนจริงมันไม่มี แต่ถ้าเราเขียนเป็นคู่อันดับมันจะเป็น 0 คู่กับ 10 อันนี้นักเรียนไม่ต้องไปหาแทนเลยนะ ให้เขียนเป็นคู่อันดับเอา เสร็จแล้วเราก็มาดูรูป 0 คู่กับ 10 10 อยู่ตรงนี้เนาะ เพราะฉะนั้นมุมจะเป็นเท่าไหร่ล่ะ มุมก็จะเป็น 90 องศา r มีค่าเท่ากับ 10 นะ เซตาไม่ต้องหาแทนนะ ถ้ามีตัวเดียวไม่ต้องหาแทน ได้ 90 ก็คือพายส่วน 2 นั่นเอง เพราะฉะนั้น z มีค่าเท่ากับ 10 คอสพายส่วน 2 บวก i ไซน์พายส่วน 2 ต่อไปข้อที่ 6 ข้อที่ 6 อันนี้เป็นลบกับลบ ลบกับลบอยู่ quadrant ที่ 3 เป็น พายบวกเซตานะr มีค่าเท่ากับรูท1ส่วน4บวก3ส่วน4ได้4ส่วน4ก็คือ1แทนเซตาเท่ากับลบรูท3ส่วน2หารด้วยลบ1ส่วน2เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนได้ ลบ2ส่วน1ตัด ลบคูณลบได้บวกนะโอเค แสดงว่าเซตาก็คือพายบวก พายส่วน3ก็เป็น4พายส่วน3ก็จะได้ z ออกมาก็คือ1วงเล็บคอส4พายส่วน3บวก i sin 4พายส่วน3 1ไม่ใส่ก็ได้ไม่เป็นไร ต่อไปข้อที่7อันนี้ก็ลบลบก็อยู่ควอดแรนต์ที่3 r เท่ากับรูท25บวก25เป็น50 50เกิดจาก2คูณ25ก็คือ5รูท2แทนเซตาเท่ากับลบ5ส่วนลบ5ได้1เพราะฉะนั้นเซตาเท่ากับควอดแรนต์ที่3อยู่ตรงนี้ก็เป็นพายบวกเซตา ก็คือบวก45ก็คือพาย4ส่วน4นะ เป็น5พายส่วน4เพราะฉะนั้น z มีค่าเท่ากับ5รูท2วงเล็บ เสร็จแล้ว ต่อไปข้อที่8ข้อ8นี้ตัวเดียวก็เขียนเป็นคู่อันดับ i ไม่มีนะแสดงว่าเป็นลบ8คู่กับ0เขียนรูปประกอบเลยลบ8อยู่ตรงนี้ลบ8คู่กับ0ก็อยู่ตรงนี้ แสดงว่า r มีค่าเท่ากับ8เซตามีค่าเท่ากับพายคือ180องศานั่นเอง เพราะฉะนั้น z มีค่าเท่ากับ8วงเล็บ cos พาย บวก i sin พาย เสร็จ โอเค เรื่องถัดไปเลยนะครับ วันนี้ครูจะไป2เรื่องเลย การคูณหารในรูปของเชิงขั้วนะ ไหนๆเราทำเชิงขั้วแล้ว เราก็มาจับคูณจับหาร มาดู ถ้า z1 เท่ากับ r1 วงเล็บ cos เซตา1บวก i sin เซตา1 z2 เท่ากับ r2 วงเล็บ cos เซตา2บวก i sin เซตา2การคูณกันก็คือเอา r1 คูณ r2 เสร็จแล้วเอามุมเซตามาบวกกันนะ ถ้าการหารกันก็คือเอา r1 ตั้งหารด้วย r2 เอาเซตามาลบกัน นะ ส่วนข้อ3ข้อ4อันนี้ไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่นะ นักเรียนเราคูณหารให้เป็น ให้คล่องๆอันนี้ครูข้ามตรงนี้ไป ไปดูนักเรียนจำแค่สูตร1สูตร2ให้แม่นๆแล้วกัน คูณกันก็คือเอาเซตาบวกกัน ถ้าหารกันเอาเซตามาลบกันเนี่ยจำไว้หลักๆมัน มาดูตัวอย่างที่17เราจะหาการคูณ z1 คูณ z2 มีค่าเท่ากับ4คูณ2เป็น8เสร็จแล้วก็ เอามุมบวกกันนะ ก็กลายเป็น cos 60บวก i sin 60นะ ทีนี้เราก็มาแปลง 60 ของเรา 60 มันอยู่quadrant ที่1เนาะ เพราะฉะนั้นมันก็ต้องเป็นบวกกับบวกนะ cos 60 มีค่าเป็น1ส่วน2บวกด้วย root 3ส่วน2 i เอา8คูณเข้าก็เป็น4บวกด้วย4 root 3 i ตอบ นี่คือการคูณ อันนี้เป็นแบบองศานะมันเห็นชัดนะ ทีนี้พอมาข้อต่อมามันมาในรูปของพาย นักเรียนไม่ต้องไปแปลงเป็นองศาก่อนก็ได้ นักเรียนสามารถจับบวกกันได้นะ z1 คูณ z2 มีค่าเท่ากับ 6 5 30 วงเล็บ cos 2พายส่วน3ครูจับบวกกันอย่างนี้2พายส่วน3เขียนเลยเขียนก็ได้2พายส่วน3บวกพายส่วน6บวกด้วย i sin มุมมันจะอันเดียวกันนั่นแหละนะ มันก็จะกลายเป็น30ทีนี้เราทำส่วนให้เท่ากันเนาะทำให้เป็น6แสดงว่าอันนี้ต้องเอา2คูณ2 2 4 4บวก1เป็น5ครูรัดเลยนะครูไม่เขียนรายละเอียดนะ เป็น5พายส่วน6เนาะ2 2 4 4บวก1เป็น5โอเค บวกด้วย i sin 5พายส่วน6หน้าหลังจะเหมือนกันเสมอ ทีนี้เราจะมาแปลงค่านะไอ้5ส่วน6เนี่ยมันอยู่ควอดแรนต์ที่เท่าไหร่นักเรียนกำหนดไว้ตรงนี้ เราจะเห็นว่ามันยังไม่ถึง6ส่วน6ถ้า6ส่วน6มันคือ1พายแสดงว่ามันยังไม่ถึง1พายนะอาครูวาดรูปประกอบนะ1พายมันอยู่ตรงนี้แต่มัน5ส่วน6แสดงว่ามันยังไม่ถึงมันอยู่ประมาณนี้ เนาะพออยู่ประมาณนี้มันเป็น quadrant ที่2เราก็มาดูเครื่องหมายนะ เครื่องหมายจะต้องเป็นลบกับบวกนักเรียนใส่ลบตรงนี้เลยแล้วก็ใส่บวกตรงนี้ นะ ลงท้ายด้วย6ก็คือ30นักเรียนคิดเลยว่ามุม30ค่าคอสมันคือ รูท3ส่วน2เราเติมเครื่องหมายรอไว้แล้วนะลบ ตัวนี้ก็ต้องเป็น1ส่วน2 i นะทีนี้เอา30คูณเข้าก็จะกลายเป็นลบ15รูท3บวก15 i ตอบ เพราะฉะนั้นเราต้องดูให้ออกว่าอยู่ quadrant อะไรวิธีการก็คือ จับหารกันประมาณไหนถึงพายหรือเกินพายอะไรประมาณนี้นะ วาดรูปประกอบก็ดี ก็จะเห็นชัด ไปดูข้อ19ข้อ19ข้อ19อยู่ทางนี้ข้อ19มาดูหารกันบ้างZ1 ตั้งหารด้วย Z2 ก็คือเอา8หารด้วย2เหลือ4เสร็จแล้วเอามุมลบกัน มุมลบกัน114ลบ54 4ลบ4เหลือ0 11ลบ5เหลือ6บวกด้วย i sin 60เท่ากับ4อันนี้ quadrant ที่1ค่าคอสเป็น1ส่วน2บวกด้วยรูท3ส่วน2 i ตัดทอนได้2บวก2รูท3 i เสร็จ ต่อไปข้อ20 z1 หาร z2 เหมือนกัน z1 หารด้วย z2 มีค่าเท่ากับ2ตั้งหารด้วย4เหลือ1ส่วน2 คอสอันนี้26เป็นเลขน้อยลบด้วยเลขมากมากเพราะฉะนั้นมันจะติดลบนะ เหลือลบ300ใช่ไหม เหลือลบ300บวก i sin ลบ300องศา ทีนี้พอมุมมันติดลบ เราก็ต้องแปลงก่อนนะเราเคยเรียนมาแล้วในเรื่องของตรีโกณ คอสลบจะได้คอสบวกเพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนมุมก่อนให้มันเป็นมุมบวกก่อนนะก็คือคอส300แต่ไซน์ลบเนี่ยมันจะได้ลบไซน์เพราะฉะนั้นครูใส่ลบข้างหน้าเลยลบ i ไซน์300 ทีนี้300มันอยู่ quadrant ที่4นะ quadrant ที่4มันจะเป็นเครื่องหมายอะไร เครื่องหมายบวกกับลบ เพราะฉะนั้นตรงนี้จะเป็นบวก ตรงนี้จะเป็นลบ เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นลบ2อันนักเรียน ตรงนี้300 300อยู่ตรงนี้นะ ประมาณตรงนี้ วิธีการก็คือให้เอา360ลบ300เหลือ60เพราะฉะนั้นตัวนี้มันคือ cos 60ก็คือ1ส่วน2ส่วนตัวนี้มันจะติดลบก็คือลบรูท3ส่วน2 i นะลบลบกลายเป็นบวก เอาคูณ1ส่วน2คูณเข้านะ กลายเป็น1ส่วน4ลบลบกลายเป็นบวกนะ รูท3ส่วน4 i ต่อ นักเรียนก็ไปทำแบบฝึกหัดที่6นะครับ แบบฝึกหัดที่6มีทั้งหมด6ข้อด้วยกัน นักเรียนต้องทำทุกคนนะ เพราะว่าเดี๋ยวพอเปิดมาเนี่ย ครูจะให้ส่งการบ้านนะ ครูไม่ต้องสอนย้อนนะ